วันนี้นะคะเอ๋จะมาสอนเมนูทำนี่ค่ะ ผัดเผ็ดหอยลายด้วยซอสกะเพราคุณเอ๋ค่ะ มาดูใกล้ๆเลยน่ากินไหมนะคะอันนี้นะคะเมื่อกี้ลืมถ่ายไปนะคะ ก่อนที่เราจะเอามาผัดเนี่ย เราเอามีดนะคะ กรีดตัวหอยลายก่อนนะคะ ทุกคนนี่ค่ะเสร็จแล้วด้วยนะคะน่ากินไหมน่ากินมากเลยอะดูดิแล้วหอยตัวใหญ่มากเลยค่ะ เอาละค่ะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามช่องคุณเอ๋ขายของดีและอร่อยด้วยนะ มีวิธีทำอาหารโอ้โหเป็นพันเมนูเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะวิธีทำจ้า ไปส่งรถพัทยามานะคะ แล้วก็ไปเดินตลาดนะคะ อาหารทะเลสดได้หอยลายมาตัวใหญ่มาก ใหญ่มากแล้วก็สดมากเลยค่ะ เราจะมาสอนวิธีทำ หอยผัดหอยลายนะคะ ด้วยซอสกะเพราคุณเอ๋ค่ะ นี่ค่ะใช้ซอสกะเพราคุณเอ๋อย่างเดียวเอาอยู่เลย หอยใหญ่ไหมหอยใหญ่ อันนี้ช่องใหม่เอ๋นะ ใครชอบทำอาหารก็เข้ามาติดตามช่องใหม่เอ๋ด้วยนะคะ ช่องคุณเอ๋ขายของดีและอร่อยนะคะ ใส่พริกกระเทียมลงไปเลยค่ะ ใครชอบเผ็ดนะคะ ก็เติมเยอะหน่อย นะ ใครชอบไม่เผ็ดก็ไม่ต้องเติมเยอะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกเผาค่ะ ใส่พริกเผาลงไปนะ นิดนึงค่ะ ให้หอมๆผัดเลยค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ เราใส่หอยลายลงไปเลยค่ะ ผัดเลยค่ะ
เคล็ดลับผัดอย่านานนะคะ
หอม
เดี๋ยวหอยมันจะแฟบตัวเล็กแล้วจะไม่อร่อยค่ะ
ฉุน นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมซอสกะเพราคุณเอ๋นะคะ
ผัดใช้ไฟแรงเลยแล้วก็ใส่ซอสครัวคุณเอ๋กะเพรานะคะ
แล้วเอ๋ก็จะเติมเต้าเจี้ยวค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบโหระพานะคะ แล้วก็พริกสดค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วจ้า เป็นไงคะดูแล้ว อย่าลืมกดติดตามช่องคุณเอ๋ขายของดีและอร่อยด้วยนะคะ ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดไลค์ยัง กดด้วย อ่ะ ไปกินกันค่ะ อร่อย